สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบผมอีกแล้วนะนายเดอะเบกนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมา PVP ส่งท้ายปีเก่า 2024 นั่นเองนะครับนะกับเกม Line Rangers นั่นเองนะครับซึ่ง ไอรหัสหลักของผมเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมมาซะ <laughs> อย่างที่ท่านผู้ชมรู้นะครับนะคือตอนที่ผมเปิดกาชา 3,000 บี้ในรหัสID รอผมเนี่ย ID หลักเนี่ยผมเปิดไม่ได้ใช่ไหมแต่ผมลองมาเปิดนอกรอบดูนะครับผมได้ธนูแบบเขาเรียกว่าอะไรธนูอะไรนะธนูโดนแน่นอนท่านผู้ชมคิดมัดแล้วก็ได้ โล่อีกนะครับนะซึ่งตอนนั้นที่ผมได้เนี่ยผมบ้านแตกแต่ผมไม่ได้เปิดตอนที่อัดหน้าจอไงผมเปิดนอกรอบก็คือได้มา200เพชรอยากนึกอยากจะกดก็กดนะครับนะกดแล้วก็ได้มานะครับนะแล้วผมตอนนี้ผมก็ใส่ให้เอเลนอยู่นะครับนะเป็นธนูคริสต์มาสนะครับ ธนูคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์นะครับก็มันจะมีค่าสถานะก็คือระยะเวลาสร้าง Ranger ใหม่ลดลงนะครับนะเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะนะครับซึ่งอันนี้ผมอยากได้มากนะครับนะแล้วก็ไออันรองเนี่ยผมใส่เป็นอัตราการใช้ skill นะครับนะเพราะว่าไอตรงเนี้ย ไอพวกเกียร์ช่องกลางกับเกียร์ช่องประดับเนี่ย ของผมเนี่ยมันไม่มีอัตราการใช้ skill เลยนะครับนะผมก็เลยใส่ช่องแรกมาสักหน่อยนะครับนะให้มันแบบ มีโอกาสการใช้ skill มากขึ้นนั่นเองนะเดี๋ยวแบบถ้าไม่ได้ใส่เลยเดี๋ยวมันจะไม่ออก skill เอานะครับนะแต่โดยปกติแล้วมันออกนะแต่ผมก็ใส่ให้มันออกถี่ขึ้นนั่นเองนะครับนะแล้วก็โล่เนี่ยผมใส่ให้ใครอย่างที่เห็นเนี่ยผมเอาตัวละครตัวหนึ่งมาใส่ในทีมของผมก็คือโพไซดอนนั่นเองนะครับนะซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าเกียร์ไม่ถึงหรือว่าเกียร์กากนะครับเล่นยากมากนะครับนะคือตัวมันเนี่ยเข้ามานานแล้วนะครับไอ้พวกการหลบ skill อะไรเนี่ยมันก็จะหลบ แบบไม่ค่อยหลบได้แล้วนะครับโดน skill อะไรนิดหน่อยนี่จะตายแล้วนะครับนะก็ต้องหาเกียร์ดีๆให้มันหน่อยนะครับซึ่งตอนนี้ผมหาดีให้ได้เท่าแค่นี้แหละนะครับนะใครมีดีกว่านี้ก็หรือว่ามีตัวละครตัวนี้เนี่ยอยากลองเอามาเล่นก็สามารถ ใส่เกียร์ดีๆให้มันได้มากกว่านี้นะครับนะก็ตัวมันก็จะเก่งขึ้นนั่นเองนะครับนะแต่ก็ผมใส่เกียร์โล่ให้มันนะครับนะถามว่า เกียร์8ดาวอันนี้เนี่ยไอ้ skill ตรงนี้เนี่ยทำให้ศัตรูในพื้นที่อะไรพวกนี้เนี่ย <coughs> เราก็ต้องมานั่งบวกไอ้ตรงนี้ได้ใช่ไหมมันสามารถบวกเพิ่มขึ้นได้ครับแต่เราไม่สามารถรีได้เข้าใจท่านผู้ชมเข้าใจไหมเกียร์8ดาวอ่ะท่านผู้ชมอาจจะรู้มาบ้างแล้วนะสำหรับคนที่รู้มาแล้วก็โอเครู้แล้วก็ดีแล้วนะครับแต่ถ้าคนที่ไม่รู้เนี่ยคือเกียร์8ดาวเนี่ยมันจะมีไอ้อันเนี้ยไอ้ตรง skill บวกเนี่ยมันไม่สามารถรีได้นะครับนะมันเป็นเกียร์ที่อาจจะแบบสูตรสำเร็จเฉพาะบาง Ranger ไอ้อย่างเงี้ยไอ้อย่างโล่เนี่ยก็จะสูตรสำเร็จของไอ้พวกตัวละคร ลำเนาย้อมยวนเย้ายวนทั้งหลายนะครับนะใส่พวกไอโล่นี้ก็จะดีนะครับนะแต่ก็ผมก็ใส่แก้ขัดไว้ก่อนนะครับนะมันเป็นไหวพริบพอดีนะครับก็จะมีค่าลดแร่นะครับความเร็วในการเคลื่อนที่อัตราการหลบ skill แล้วผมก็ใส่อัตราการแม่นยำของทักษะไปด้วยนั่นเองนะครับนะสำหรับโพไซดอนของผมนะครับนะโอเคแล้วเราไม่รีรอครับเราไป PVP ก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ก็เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เหลืออีก กี่ชั่วโมงวะเหลืออีก 3-4 ชั่วโมงนะตอนนี้ผมอัดช่วงเวลา 3 ทุ่มนะเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมจะลงก่อนปีใหม่นะมันก็คืออัดปุ๊บตัดป๊อปแล้วก็ลงปั๊บเลยนั่นเองนะครับนะเป็นการทำงานที่มาราธอนมากนะครับเป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ไม่ได้นอนแม่งหรอกนะครับ <laughs> โอเคตอนนี้อยู่เงิน1นะครับยังไม่ได้ไต่เลยแบบคือไต่ไปแค่5รอบนะครับนะแต่นอกนั้นก็ยังไม่ได้ไต่อีกเลยนะครับนะแล้วก็ป้องกันชนะมารอบหนึ่งด้วยโอเค เราไปลองดีกว่าฝั่งนู้นอู้ อันนี้ผมไม่สนเกียร์แล้วนะครับ <laughs> คือเอเลนผมมีโดนแน่นอนแล้ว ผมก็ไม่ค่อยกลัวแล้วนะครับ มีตัวแบกนะครับนะ ฝั่งโน้นเขาไม่มีตัวบินใช่ไหมเราก็สามารถเอาทีมที่ไม่ต้องมีการบินไปได้นะ เพราะมันจะได้ไม่ต้องเปลืองสล็อตนะครับไป เราซัดเลยครับลูซี่เอเลนเราจะโดด โอ้โหแม่งไม่โดน <laughs> คือมันอัตราการเขาเรียกว่าไงโดนแน่นอนบวกมา 24% เนี่ยนะก็อาจจะมีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะ แต่ถ้าโดนก็คือหนาวนะครับ อ่ะฝั่งนู้นกดโล่ละ มา เอ้าไหนบอกว่ามันไม่มีตัวบินเอาผมโอ้โหผมตาถั่วดีนะตัวบินมันบินไม่เร็วนะครับ ถ้ามันบินเร็วนี่ผมน่าจะแห้งนะครับ นะครับสำหรับฮิจิคาตะนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวฮิจิคาตะนะครับ ก็สำหรับที่มันผ่านเดือนของมันมาแล้วนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวให้แล้วกันนะครับนะ แล้วก็น้องคางุระนะเดี๋ยวจะทำคลิปให้ทั้ง2ตัวเลยนะครับสำหรับในช่วงเวลาที่มันผ่านเดือนของตัว collabo มันเองมาแล้วนะครับนะคุณฮิจิคาตะเนี่ยผมก็ปั้นมาเพราะว่าไม่ใช่ตัวมันเก่งอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าผมชอบ collabo เรื่องนี้มากนะในรหัสผมเนี่ยรหัสหลักผมเนี่ยผมเปิดไม่ได้คุณกินเลยนะครับนะก็เลยต้องมาปั้นฮิจิคาตะเล่นแทนนะครับนะคือแบบเปิดแบบได้5ตัวมานี่คือผมเปิดอัดไม่เลี้ยงเลยนะแต่ก็ไม่ได้สักทีนะครับนะจะเติมอัดก็มันไม่ใช่ตัวมันเป็นตัว secret นะแต่ตอนนั้นมันแบบประมาณ เท่าไหร่แล้วผมลืมแล้วแต่มัน700หรือ800นี่แหละนะผมไม่มีตังค์นะ <laughs> ผมแบบงบหมดพอดีนะครับนะก็เลยแบบ เอาก็ให้เล่นแค่รหัสรองไปก่อนนะครับนะให้คุณกินเล่นรหัสรองโอ้โห อันนี้ไออันนี้ก็จะง่ายเกินเลยนะดิ <laughs> มา เราไต่เลยดีกว่านะครับนะ ไปครับ ทีมนี้นี่ทีมที่เราเจอนี่มันง่ายเกินไปนะครับนะช่วงแรงนี้ก็อาจจะไม่ได้อันนั้นเยอะนะครับนะอาจจะยังไม่ได้เจอตึงนะต้องแรงสักของทีมผมเนี่ยที่ผมยืนเนี่ยปกติผมจะยืนประมาณทอง1นะครับนะหรือว่าถ้าขี้เกียจไต่ก็จะยืนไปทอง2นะครับ แต่ถ้าขยันไต่เนี่ยจะไปประมาณเพชร3นะแต่ไอช่วงล่างพรามขยันไต่เนี่ยก็เป็นช่วงแบบช่วงก่อนๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจะขยันไต่เท่าไหร่แล้วนะครับนะเฮ้ยเอลลี่โอเคมันตีบ้านไม่แรงครับเรากดบ้านขนาดนี้เราต้องได้แล้วไป เอเลนเราทำงานดีๆเนี่ยครับถึงแม้ไม่ใส่โดนให้มันก็ยังเก่งนะครับนะแต่ว่าตรงนี้ก็ได้ข่าวว่ามันโดน nerf มาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะก็เลยคนอาจจะมันฮิตมันน้อยลงนิดนึงนะครับนะโอเคแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ยังเป็นตัวที่แบกทีมผมได้ดีอยู่นะครับนะ อ่ะ เราได้มา47ถ้วยนะครับโอเคเราเอาซัดทั้งหมด5รอบเลยกันนะ โอ้โหเกียร์ตึงหรอเกียร์ตึงหรอเฟลุนนะครับไอ้เฟลินดิเฟลุนมันอีกตัวเนาะนะครับเฟลินนี่ไอ้เฟลินอะไร <laughs> ฟรีเลนโอ้โหผมเรียกผิดนะครับขออภัยแฟนคลับ เขาเรื่องชื่อเรื่องเขาชื่ออะไรนะ <laughs> ผมลืมแล้วนะครับนะแต่ว่าไอ้ฟรีเลนเนี่ยก็เป็นตัวธาตุไฟที่ ยิง เอเลนได้แสบคันมากนะครับนะไม่แสบคันเนี่ยถึงตุยได้เลยนะครับ ที่ผมเอาขยับเอาบาวล็อกมาทีม A เนี่ยก็เพราะว่าบาวล็อกเนี่ยผมปั้นมันใกล้จะ hyper max แล้วนะครับแล้วผมก็มีแผนว่าจะเก็บเป็นกบดาว 9 ดาวเนี่ยไว้สัก 4 ตัวก่อนนะแล้วผมก็จะค่อยขึ้นเป็น 9 ดาว แล้วก็อัพให้ max ทีเดียวนะครับเพราะว่า 9 ดาวเนี่ยผมตอนที่มันขึ้นมาแล้วยังไม่ได้อัพเป็นร่าง max เนี่ยผมรู้สึกว่ามันสั่งช้านะครับนะมันสั่งช้ากว่าร่าง hyper max นะครับผมแบบรอให้มัน ผมรอให้ผมมีกบ 9 ดาวสัก 4 ตัวนะครับนะผมค่อยจะปั้นมันขึ้น max นะครับนะ โอเคมาจัดไปกดบ้านชิวๆนะครับนะนี่กดแช่หรอ ครับใกล้จะปีใหม่แล้วก็ PVP ข้ามปีไปเลยนะครับนะ <laughs> ผมไม่น่าอันนี้ไม่ได้ PVP ข้ามปีนะครับอันนี้ PVP ส่งท้ายปีนะครับนะ มาทอง3แล้วนะครับ เราจะได้อีกไกลสักแค่ไหนกันเชียว นะครับผมไม่เจอตึงเลยแต่เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันมีไอตัวเอ็ดเวิร์ดเอาตัวไปสอยตัวบินหน่อยเอาแบบหมากลุกไปปาปักหัวตัวบินนะครับ ไป เอิบโอเคโพไซดอนผมไม่ได้ดูโพไซดอนเลยว่ามันทำงานนี้หรือเปล่าโอเคแม่งจิ้มไม่โดนเลย <laughs> นี่อุตส่าห์ใส่อัตราการแม่นยำมานะเนี่ย ครับอัตราการแม่นยำของทักษะโอเคเอเลนก็กระโดดโดนอยู่ผมว่ามันก็ไม่ได้แย่อุ้ยโพไซดอนผมก็แทงได้อยู่นะครับ ผมว่าผมน่าจะต้องหาเกียร์แบบ7ดาวโอ้โหโพไซดอนผมตายเมื่อกี้ถ้าใครสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะย้อนขี้เกียจย้อนนะครับนะไป <laughs> รีวิดีโอดูเองนะครับนะคือเมื่อกี้โพไซดอนผมนี่โดนสะกิดที ดิ้นนะครับนะนอนหลับปุ๋ยกับพื้นไปเลยนะครับนะ ทีมมันง่ายเกินอุ้ยแต่เจอบอสมืดว่ะแต่บอสมืดเขาไม่ได้เกียร์ ไม่ได้เกียร์แบบจัดเต็มขนาดนั้นนะโอเคครับอันนี้เขาไม่มีตัวบินนะ อันนี้เจอง่ายๆนะเจอแต่ทีมง่ายๆเดี๋ยวผมไป PVP ในรหัส2ด้วยแล้วกันนะในรหัสแบบ รหัสคุณกินกับคางูเนะไมกี้แล้วก็ยามาโตะนะครับมันชื่ออะไรมันชื่อยามาโตะแหละนะครับนะโอเคมา ไอ้นี่ผมโดดไปแล้ว แล้วอามาผมโดน stun คืออามาเนี่ยผมอยากจะถอดออกจากทีมมากเลยแต่คือผมไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาใส่แทนเพราะว่าผมยังไม่มีแบบแสงมืดที่มันเป็นตัว max แบบเยอะขนาดนั้นนะเพราะว่าอามามันเป็นแสงมืด max ตัวแรก ID ของ ID ผมนะตอนนั้นที่แบบที่อามามันยังเล่นได้อยู่นะครับนะแต่อามาตอนนี้ก็กระป๋องนะครับนะตกกระป๋องแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะมีตัวอื่นที่เก่งกว่ามันเยอะแยะนะครับแบบอย่างอนุบิสอย่างเงี้ยคือเก่งกว่าจนแบบไม่เห็นฝุ่นนะครับนะ <laughs> ด้วยความที่ว่าอามามันไม่มีร่างแบบนะมันไม่มีร่าง9ดาวด้วยเลยนะครับนะแต่ถ้าเขามีอัปเดตมาใหม่นะครับให้อามามีร่าง9ดาวเนี้ยแต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากนะแต่ก็อยากให้มีนะครับนะเพราะว่าอามานี่ผมว่าตัวมันก็ ในช่วงยุคทองของมันเนี่ยคือมันเก่งมากเลยนะครับนะโอเคเรา PVP ครบ5ครั้งในรหัสนี้ไปแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันในรหัสที่2กันนะครับมาฮะท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่ในรหัสที่2กันแล้วนะครับนะรหัสที่เฮลแดกจากเกียร์โดนแน่นอนนะครับ <laughs> พูดแล้วก็เศร้านะครับเนี่ยตอนนี้ผมมีตั๋วไหมวะ เอาโอ้โหเกมโอเคเราก็มีแพ็ค comeback นะครับอัพเพชรสักหน่อย ไม่รู้น่าจะไม่มีตั๋วแล้วนะโอเคตั๋วไม่หมดโอ้โหเหลือ3อันอยากจะไปหาเปิดต่อนะเดี๋ยวผมค่อยเอามาเปิดนอกรอบก็ได้เดี๋ยวลองเปิดอันนี้ แบบเขาเรียกว่าอะไรเปิด วัดใจขอสัก2ตั๋ว โอ้โห <laughs> สองคนลุ้งโอเคครับเราไป PVP กันดีกว่า อุ้ยรีพอดีเลยไงผมไม่ได้รับตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะเนี่ยไก่โอ้โหทีม เจอมันง่ายนะมาเราไหนๆก็เอาแล้วครับแต่ทีมรหัส2ผมเนี่ยมันไม่มีตัวกันบินนะ เริ่มอาจจะต้องแบบรอเขาเรียกว่าอะไรอะธาตุยอดนิยมธาตุไฟนะครับนะอาจจะมีหมากรุกมาแล้วก็ต้องไปรอลุ้นนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีหมากรุกก็ ผมว่าน่าจะมีส่วนน้อยนะเป็นส่วนน้อยนะที่ยังไม่มีหมากรุกนะเพราะว่าหมากรุกนี่มันมานานแล้วนะครับแล้วมันก็เป็นตัวกันบินที่อาจจะเป็น choice แรกๆนะสำหรับพวกเวลาที่คนจะนึกถึงว่าจะเอาตัวไหนไปกันบินเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น choice แรกๆที่คนนึกถึงว่าจะเอาตัวหมากรุกนี่แหละไปกันบินนะครับนะแต่ก็ถามว่ามันก็มีตัวอื่นที่เก่งกว่าไหมก็มีนะครับนะแต่อุ้ย8ดาวรัศมีจันมีดรัศมีจันทราว่ะ โดนแน่นอนโอเคมาเราขอปีนเกลียวหน่อยเขาเวลแค่88เองนะน่าจะเป็น ID แบบ ID ปั้นขายนะครับนะ มา ตัดเลยครับตอนนี้ผมยังไม่ได้อัพแบบ item โอ้โหผมว่าตีป้อมทีเดียวแตกว่ะทรงนี้อุ้ยสบายเลยสบายครับคลิปนี้สบาย <laughs> ผมน่าจะต้องไปไต่แบบไต่จนขึ้นแบบ rank สูงๆหน่อยนะถึงจะเอามา PVP ให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกรอบนะน่าจะได้เจอตึงๆนะ ช่วงนี้ก็ปั้นของไปนะครับนะยาวๆนะกับ Line Rangers นะครับ โอ้โหนี่ไงเจอแบบสูสีนะสูสีอุ้ยโดนแน่นอนด้วย ไหวไหมเนี่ย <laughs> ผมมีโอ้โหผมรู้สึกว่าไม่น่าไหวนะแต่ต้องลองนะครับนะ ไปนะให้แอลลี่เรา เย้ายวนหน่อยนะลำนำเย้ายวนใส่มันนะครับไปคุณกินไปโชว์ stun แรงนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกคาเมคาเมห้า โอ้โหแม่ง <laughs> โดน stun กลับสวนด้วยโอ้ผมว่าไม่ไหวว่ะผมว่าไม่ไหวน้องคางงูล่าเราแบกไม่ไหวหรอกนะครับนะคือมันเยอะเกินไป ลองดูมันเก่งตั้ง5ตัวเลยนะแอลลี่เย้ายวนมาหน่อยลูกโอ้โหแอลลี่เราตีบ้านไม่เข้าเลยเฮ้ย ผมอัพบ้านมาเยอะนะครับแล้วแอลลี่เราเป็นสายไหวพริบด้วยแต่ว่าสายไหวพริบมันตีบ้านแรงสุดหรือเปล่านะผมจำไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมก็ใครรู้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้โอ้ยแต่ตอนนี้เราโดนหยุดปฏิบัติการรัวๆเลยไง โอเคคาเมคาเมห้าครับเฮ้ยเรายืนได้ยังไงวะปกติมันน่าจะแพ้แบบแพ้ขาดไปนานแล้วนะแต่ก็ยังยืนได้นานนะครับนะแอลลี่ ลำนำเย้ายวนโอ้จะตีบ้านแตกแล้ววะเราต้องยื้อครับเราต้องยื้อฝั่งโน้นเขาไม่มีตัวกันบินครับเราต้องยื้อให้ที่สุดถึงที่สุดยื้อถึงที่สุดยื้อถึงที่สุดผมยื้อผมยื้อ ผมยื้ออีกผมยื้อเอ้ยอย่านะผมว่าผมไหวป่ะผมว่าผมไหว โอ้โหโดนหยุดยัวโดนหยุดยัว <laughs> ยอยักษ์มารัวๆ ไปโอ้โหนี่ไงตัวบินผมตีแตกพอดี <laughs> เกือบนะครับเกือบแห้งดีนะยันอยู่นะครับถ้ายันไม่อยู่ดี เรียบร้อยครับเกมนะนะครับเกมมาเลยอีก3รอบครับ โอ้ยรหัสนี้ตัวบิน1ตัวครับเป็นคริสต์มาสเมอรี่นะไอตัวนี้น่าจะมีลำนำเย้ายวนด้วยนะพื้นที่1ตัวนะครับแต่แอลลี่มี2ไงตัวใหม่ก็ย่อมเก่งกว่าอยู่แล้วนะไป ไปลุยกันดีกว่าผมว่ารหัส2ของผมเนี่ยน่าจะปั้นเอลลี่นี่ยาวๆนะแล้วก็เพราะว่าผมสุ่มบอสมืดไม่ได้นะถ้าสุ่มบอสมืดได้ก็จะ ปั้นบอสมืดแทนเอลลี่นะครับนะถึงแม้ว่าเอลลี่มันจะมีเกียร์แบบเกียร์ที่เหมาะสำหรับมันรอไว้อยู่แล้วนะแต่ก็ผมรู้สึกว่าปั้นบอสมืดมาเล่นภาคพื้นเนี่ยน่าจะมันกว่านะประมาณนั้นนะ โอเค อีก2รอบครับเราหาโอ้โหมันเจอแต่มันไม่เจอตึงนะแต่ก็แรงเงิน3นะครับมันอย่าไป ซีเรียสอะไรมากครับมันไม่เจอตึงอยู่แล้วนะครับนะ ถ้าแรงสักทอง2ทอง1นะสำหรับผมนี่คือรหัสหลักนี่ทอง1ก็ตึงมือแล้วนะเพราะว่าคนเล่น Ranger เนี่ยมันมากกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับนะแล้วก็คนที่เก่งๆคนเขาเล่นมานานพวกกงพวกเกียร์ก็จะเพียบพร้อมกับคนที่เล่นคนผู้เล่นแบบผมอะที่แบบเล่นเล่นหายหายอะไรเงี้ยนะครับนะ อ่ะ แล้วอีกเหลือ2แล้วอีกทีนึงโอ้ยม็อบไซโคว่ะ แบบมีโดนแน่นอนด้วยโอ้ยมีบุดด้าโอ้โหโดนแน่นอน2ชิ้น3ชิ้นดิ เอาแล้วไงผมว่าอันเนี้ยตึงมาเราน่าจะต้อง <laughs> เราต้องใช้ตัวบินในการช่วยนะครับนะ ตัวบินผมก็ไม่ได้อัพแบบไอเกียร์ช่องโจมตีด้วยมันก็เลยตีโอ้โหแล้วนี่ไง คือโดนทีเดียวก็ ล่วงแล้ว โอ้แล้ว skill ม็อบมันป่วนจัดอะ โอ้ยมันเสกตัวลูกน้องมาด้วยนะครับคังุระ ช่วยด้วยช่วยด้วยตัวลื้อเก่งที่สุดในทีมอัวแล้วskill โดนอยู่นะครับ ลำนำเย้ายวนขอแบบลำนำแบบสวยๆขอลำนำแบบสวยๆได้ไหม มันยังบินไม่ถึงบ้านเลยฝั่งนู้นมันจะชิดบ้านอยู่แล้ว ไม่น่าห้าวกับโดนแน่นอนวะ <laughs> ไม่น่าห้าวอุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่ทัน <laughs> กำลังจะกดแข็ง เกมนี้ก็ แพ้ไปนะครับนะเราไม่น่าไปห้าวกับโดนแน่นอนเลยนะครับแล้วฝั่งนู้นเขาก็ตัวตุงตัวอะไรก็ดีกว่าด้วยนะครับนะ โอเคมาเดี๋ยวผมขอรับภารกิจตรงนี้แป๊บนึงนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe และเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับนะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับนะเริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับนะอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ปีเก่านะครับนะแล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความสุขในปีใหม่นั่นเองนะครับนะโอเคคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ช่องนายเดอะเบคของเรานะครับมีระบบสมัครสมาชิกกันแล้วนะครับราคาเพียงแค่20 บาทเนี่ยก็สามารถมีอีโมจิแบบเท่ๆแบบนี้ไปใช้กันแบบเฟี้ยวๆกันได้เลยนะครับนะและยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายนะครับด้วยราคาเพียงแค่20 บาทเท่านั้นอย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะครับ